คือจุดเริ่มต้นของไม้กางเขนเยาวชนโลกเนี่ยมาจากปีศักดิ์สิทธิ์ในปี 1984 เป็นปีศักดิ์สิทธิ์แห่งการไถ่กู้นะ Holy Year of Redemption แล้วก็เห็นว่าบรรดาเยาวชนเนี่ยให้ความสนใจ
ครับ
กับไม้กางเขนอันนี้อย่างมาก ในเมื่อเยาวชนเห็นถึงความสำคัญของไม้กางเขน
ครับ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความหวังความเชื่อ แล้วก็ความรักเนี่ยแสดงว่าเยาวชนกำลังมุ่งเข้าหาพระเยซูเจ้า ท่านก็เลยมอบให้ไม้กางเขนอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเยาวชนโลก ทุกประเทศที่จะมีการเป็นเจ้าภาพ
ครับ
เยาวชนโลกก็จะมีไม้กางเขนอันนี้ตามไปด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับรายการ Power of Love นะครับพลังรักสร้างพลังคุณแน่นอนนะครับว่าเรื่องราวของ กิจกรรมต่างๆในพระศาสนาจักรที่ดำเนินไปนะครับก็มีความหลากหลายแต่กิจกรรมหนึ่งครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือพลังของคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ในปีศักดิ์สิทธิ์นี้เองครับ สภาเยาวชนหรือแผนกเยาวชนในสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทยได้จัดกิจกรรมที่น่าสนใจทีเดียวนะครับแล้วก็สอดรับกับปีศักดิ์สิทธิ์สอดรับกับเรื่องราวของ เยาวชนโลกแล้วก็ยังสอดรับกับเรื่องราวของบุญญาราศีซึ่งจะได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญและเป็นเยาวชนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับคุณพ่อดลทิศักดิ์ ฉัตรบรรยงสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้คุณพ่อดูแลเยาวชนเป็นเขาเรียกอะไรนะฮะเลขาธิการอะไร
เป็น ผู้อำนวยการแผนกเยาวชนของสภาพระสังฆราชครับ
ครับ
แล้วก็เป็นจิตาภิบาลของเยาวชนสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานี
คุณพ่อเป็นมิสังสุราษฎร์นะครับอ่ะเดี๋ยวคุณพ่อลองเล่าให้เราฟังหน่อยครับว่าได้ยินว่าจะมีไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ก็ดีนะครับแล้วก็รูปแม่พระแห่งกรุงโรมพระธาตุบุญญาราศีคาโลอากูติสนะครับอันนี้มัน
สุราษฎร์ธานีครับ
จุดตั้งต้นมันเป็นยังไง
จุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับเริ่มต้นแรกมาเนี่ยคือหลังจากที่ ประเทศ โปรตุเกสนะครับที่ประเทศโปรตุเกสมีงานเยาวชนโลกเมื่อปี
อ่า ล่าสุด
2023 ใช่ครับ
ครับ
ก็พระสันตะปาก็ประกาศเจ้าภาพใหม่นะครับในปี 2027 ก็คือประเทศเกาหลีใต้นะครับที่กรุงโซล
อ่า
ก็เป็นที่มาที่ไปว่าพอกรุงโซลได้รับการเลือกให้เป็นประเทศที่จะจัดงานชุมนุมเยาวชนโลกเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็ได้รับมอบกางเขนเยาวชนโลกพร้อมกับรูปแม่พระซึ่งกางเขนกับรูปแม่พระเนี่ยครับมันอยู่คู่กับงานเยาวชนโลกเนี่ยมาเป็นเวลานานแล้ว
อืม ครับเยาวชนโลกจัดกี่ปีครั้ง
นะครับ ปกติจะทุกๆ4ปีนะครับ 4ปีหนก็จะมีช่วงโควิดที่เว้นช่วงยาวไปหน่อย
อื ม อ๋อทีนี้เป็นของเกาหลีเอ๊ะการเลือกคุณพ่อพอทราบไหมว่าเขาเลือกจากอะไรหรือว่า
นะครับ การเลือกเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าเขาเลือกจากวิธีการแบบไหนแต่ว่าเขาจะมีการนำเสนอมีการ
อืม อ่า
ส่งต่อกันนะครับแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยคือ เวลาที่ทุกครั้งที่มีการจัดงานชุมนุมเยาวชนโลกเนี่ยครับ ไม้กางเขนเนี่ยมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งของงานเยาวชนเลย
อ่า เรา เราจะพบกางเขน
ใช่ครับ
กับรูปแม่พระทีนี้พอเป็นตรงนี้จัดที่เกาหลีก็เลยมีกิจกรรมที่เดี๋ยวพ่อเล่าให้ฟังหน่อย
รูปแม่พระแห่งกรุงโรม ใช่ครับคือเราต้องมองย้อนกลับไปว่าไม้กางเขนเนี่ยจุดเริ่มต้นมาจากไหนก่อนครับคือจุดเริ่มต้นของไม้กางเขนเยาวชนโลกเนี่ยมาจากปีศักดิ์สิทธิ์ในปี 1984 นะครับนานครับในปี 1984เนี่ยเป็นปีศักดิ์สิทธิ์แห่งการไถ่กู้นะ Holy Year of Redemption
อืม โอ้ นานทีเดียว ครับครับ อืม อืม อืม
ซึ่งพระสันตะปาจอห์นปอลที่2เนี่ยประกาศนะครับแล้วก็ใช้ไม้กางเขนเนี่ยจารึกอยู่ในประเทศอิตาลี
อืม ครับ
แล้วก็มาปิดที่กรุงโรมนะครับเป็นปีศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เห็นว่าบรรดาเยาวชนเนี่ยให้ความสนใจ
อืม ครับ
กับไม้กางเขนอันนี้อย่างมากทุกๆครั้งที่แห่ไปที่ไหนเนี่ยเยาวชนก็จะมุ่งเข้าไปใช่ครับก็เลยเป็นใช่เป็นสัญลักษณ์เลยว่าโอ้นี่เป็นปีศักดิ์สิทธิ์ของ
อืม ติดตาม นะ มีโลโก้มีสัญลักษณ์อืม
การไถ่กู้เยาวชนก็จะมุ่งเข้าไปหาไม้กางเขนอันนี้
ครับ อ่า
ด้วยภาพอันนี้ครับก็เลยทำให้พระสันตะปาจอห์นปอลที่2มองเห็นว่า
อืม
ในเมื่อเยาวชนเห็นถึงความสำคัญของไม้กางเขนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความหวังความเชื่อแล้วก็ความรักเนี่ยแสดงว่าเยาวชนกำลังมุ่งเข้าหาพระเยซูเจ้า
ครับ อืม อืม
ท่านก็เลยมอบให้ไม้กางเขนอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเยาวชนโลกทุกประเทศที่จะมีการเป็นเจ้าภาพ
ครับ
เยาวชนโลกก็จะมีไม้กางเขนอันนี้ตามไปด้วย
ก็ต่อเนื่องไป
นะครับ ใช่ครับซึ่งไม้กางเขนก็เป็นไม้กางเขนธรรมดาเนาะจากที่เราไปศึกษาข้อมูลก็บอกเป็นเพียงแค่ไม้สนธรรมดา
อืม อืม โอ้
ไม่ได้มีมูลค่าอะไรเพราะต้องการบอกว่า
ครับ
simplicity นะแบบสุภาพที่สุดพระเยซูเจ้ามาสุภาพที่สุดเรียบง่ายที่สุดทุกคนเข้าถึงได้อะไรเงี้ย
อืม เรียบง่าย แสดงว่ากางเขนที่ เดินทางมาที่ประเทศไทยเนี่ยก็คือกางเขนอันนั้นเลยที่เขาแห่มาตั้งแต่ปี1,000
ใช่ครับ 1984 ครับ
โอ้โหแต่แล้วแม่พระ
ส่วนแม่พระเนี่ยนะครับเหตุเกิดในปี 2000 ครับปีศักดิ์สิทธิ์
อื ม
ที่มีการจัดชุมนุมเยาวชนโลกที่กรุงโรม
ครับ
นะครับก็มีไม้กางเขนอันนี้อยู่แล้วนะครับพระสันตะปาก็รู้สึกว่าไม้กางเขนเนี่ยควรจะอยู่คู่กับแม่พระเสมอ
อืมครับครับ
นะครับท่านก็เลยอัญเชิญรูปแม่พระแห่งกรุงโรมเนี่ยครับซึ่ง
อืมอืม
ได้มาตั้งแต่ปีประมาณ 590 นะครับโดยพระสันตะปาปาเกรกอรีที่1เนี่ยที่นำเข้ามาจากไบเซนไทน์
ครับ โอ้ยาวเลย
นะครับมานะครับแต่ว่ารูปที่เราได้มานี่ไม่ใช่ของจริงนะครับ
อ๋อ
เป็นรูปที่เขาทำขึ้นมานะครับ
ให้เหมือน
ให้เหมือนนะครับให้เหมือนแล้วก็ พอจัดเสร็จเนี่ยนะครับ ปีต่อไปเจ้าภาพปีต่อไปเนี่ยก็เลยพระสันตะปาปาก็เลยทำรูปจำลองของแม่พระเนี่ยครับให้ไปพร้อมกับไม้กางเขนด้วยทุกงานทุกครั้งใช่ครับ
อ๋อก็เลย ไปคู่กันเพราะนั้น
ตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่ปี 2003 เป็นต้นมา
อ๋อนั่นก็คือเกาหลีเป็นเจ้าภาพก็ได้รับการส่งต่อทีนี้มาประเทศไทยได้ยังไง
ครับ ส่งต่อด้วย วัตถุประสงค์ครับที่มาในประเทศไทยเนี่ยหลังจากที่เกาหลีเขาได้รับไม้กางเขนมาในปี 2024 นะแล้วก็ปี
ครับ
2025 เป็นปีศักดิ์สิทธิ์
ก็ปีนี้
ใช่ครับเขารู้สึกว่ากางเขนจะเก็บไว้ที่เขาจนถึงปี
อ๋อ
2027 เนี่ย
นานมาก
มันนานมากนะครับแล้วเขาจะจาริกทั่วประเทศเขามันก็ยังมีเวลาเหลืออีกมากมายเขาก็เลยมองว่าในปีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแล้วก็มองย้อนกลับไปในปี 1984 วัตถุประสงค์ของไม้กางเขนคือเพื่อให้ความรอดเนี่ย
ครับ อ่า ครับ อืม
พระสันตะปาบอกว่าเพื่อให้ไม้กางเขนนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกให้ความรอดของพระคริสตเจ้าเนี่ยไปถึงทั่วโลก
ครับ อืมอืม
เขาก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อมาถึงเอเชียแล้วก็อยากให้ไม้กางเขนนี้ประเทศใดก็ตามที่สามารถรับได้ในเอเชียเนี่ยเขาก็สนับสนุน
ไปต่อ อืม อืมอืม
นะให้เราสามที่เรารับไม้กางเขนนี้ไปพร้อมกับรูปแม่พระด้วย
ก็เลยประเทศไทยก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งเขาก็เลยคล้ายๆว่าให้ช่วงเวลาหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งกางเขนและแม่พระก็จะมาที่เมืองไทย
มาคู่กันใช่ครับ
เอ๊ะแต่เมื่อกี้เห็นว่ามีพระธาตุบุญญราศี คาโลอากูติสไปด้วยอันนี้มายังไงฮะ มาเติมยังไง
ครับผมพระธาตุท่านนักบุญท่านบุญยราศีคาร์โลกุติสนะครับก็จะได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญในเร็ววันนี้เนาะ
อืม อืม ครับ
วันที่ 7 กันยายนนี้ก็วันอาทิตย์ครับก็จะได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญแล้ว
7 กันยา อืม ครับ
เผอิญว่าช่วงเวลาเนี่ย คือทีแรกมีช่วงเวลาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้สิ้นพระชนม์
อืม อ่า
ก็เลยต้องเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับจนมีเวลาที่เหมาะสมก็คือวันที่ 7 กันยายนนี้
ครับ
นะครับเราก็เตรียมนะครับของประเทศไทยเนี่ยเนื่องจากว่าท่านนักบุญคาร์โลกุติสเนี่ยเป็นเยาวชน
อืม อืม
ครับเสียชีวิตที่อายุแค่ 15 ปีนะครับแล้วก็เป็นยุคเดียวกับพวกเรานะครับ
ร่วมสมัย
ร่วมสมัยนะครับใส่กางเกงยีนที่เขาพูดกันนะครับ
อืม อ๋อก็
นุ่งกางเกงยีนใส่รองเท้าไนกี้ใส่เสื้อกีฬาทั่วไปนะครับแล้วก็เหมือนกับเยาวชนใน Gen Z เนี่ย
คนหนึ่ง
Gen Z ในยุคปัจจุบันนะครับ
อืม ครับครับ
แต่ว่าท่านเนี่ยมีความศรัทธาเป็นพิเศษครับต่อศีลมหาสนิท
อ่ะอืม
แล้วก็ทำเว็บไซต์เผยแพร่อัศจรรย์ศีลมหาสนิทแล้วก็กิจการต่างๆนะครับของพระศาสนจักร
ครับ อืมอืม
แล้วเมื่อท่านได้เสียชีวิตไปเนี่ยก็เกิดอัศจรรย์ขึ้นนะครับแล้วก็มีคนที่ศรัทธาในตัวท่านเยอะก็เลยเป็นรูปแบบของ
ครับ
นักบุญ
ร่วมสมัยอืม
ร่วมสมัยของเยาวชนนะครับเราก็เลยประเทศไทยก็เลยมีความรู้สึกว่าท่านนักบุญองค์นี้น่าจะเหมาะกับเราเยาวชนในประเทศไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยขอพระธาตุท่านนักบุญไปผ่านทางคุณพ่อณัฐวีกังกง
อืมอืม อื มครับ อืม
นะครับคุณพ่อท่านก็มีความสัมพันธ์นะครับรู้จักกับ
ก็คุ้นเคย
คุ้นเคยนะครับ
อืม
ก็เลยขอพระธาตุชั้นหนึ่งนะครับก็คือเส้นผมของท่านนักบุญคาร์โลกุติสมา
โอ้ ครับ อื
นะครับแล้วก็ทางสภาเยาวชนก็ได้รับมา1ชุดนะครับ
ครับก็เลยถือเป็นโอกาสอันดีที่จะร่วมไปกับไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์
ครับ
รูปแม่พระแล้วก็พระธาตุบุญญาราศีนะครับทีนี้เส้นทางของการเดินทางของไม้กางเขนเนี่ยจะเริ่มยังไงจะไปยังไงต่อแล้วจะไปจบเมื่อไหร่
ครับผมโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ เราเนี่ยมีเวลาจริงๆก่อนหน้านี้เราได้แค่1สัปดาห์เท่านั้น
อาทิตย์เดียว
ใช่แต่เผอิญว่าทางอินเดียเนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่ผ่านกรมศุลกากรของเขามันใช้เวลาในการตรวจสอบนานใช่เขารู้สึกว่าถ้าเข้าไปในประเทศเขาเพียงแค่
อ้าวนะฮะ อืม เข้าไปยาก อืม
2-3 วันแล้วต้องออกเนี่ยมันไม่คุ้ม
ครับ
เขาก็เลยยกเลิกนะครับ
อ๋อ
พออินเดียยกเลิกเราเลยได้เวลายาวต้องขอบคุณพระนะครับเราได้เวลายาวเดือนครึ่งตั้งแต่วันที่3กันยาจนถึงวันที่20ตุลา
อืม ครับ 3 กันยาครับอืมอืม
ใช่ครับ จนถึง20ตุลาคม
อืมอืม
นะครับซึ่งก็ลงมาที่ตึกสภานะครับเป็นที่แรกนะครับเราก็จะมี
ครับ
การนมัสการมีการต้อนรับนะครับกางเขนเยาวชนโลกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการจาริกนะครับก็เริ่มที่กรุงเทพก่อนนะครับไปตามวัดที่กรุงเทพที่สามารถทำได้
อืมอืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ส่งต่อไปนะครับไปที่ราชบุรี
อืม
แล้วก็ขึ้นไปทางภาคอีสานนะครับสี่มิซังนะครับสี่มิซังอีสานแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือนะครับไปเชียงใหม่
อ๋อ ครับ อืม อืม
ไปเชียงรายเชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ แล้วก็ไล่ไปจนครบทุกสังฆมณฑลนะครับครบทุกสังฆมณฑลไปจันทบุรีนะครับแล้วก็มาไฮไลท์สุดก็คือที่สังฆมณฑลสุราษฎร์ธานี
อืม อ่า
ในวันที่ 13 ถึง 17 ตุลาคมซึ่งเป็นค่ายผู้นำเยาวชนระดับชาติครับ
อ๋อครับพ่อแล้วเวลาไปในแต่ละสังฆมณฑลเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างอะแบบรวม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 ภาพรวมรวม
ครับก็มีแล้วแต่ครับบางสังฆมณฑลก็จะจัดมิซามีการนมัสการกางเขนมีการสวดเทเซ่มีสวดสายประคำนะครับก็แล้วแต่ว่าแต่ละสังฆมณฑลเนี่ยจะจัดกิจกรรมไหนแต่เรามีนะครับทางส่วนกลางเนี่ยก็มีแบบฟอร์มพอสมควรครับทั้งการเฝ้าศีลมหาสนิทใช่มี
อืม อืม ก็มี format
format นะครับมี format ของการเฝ้าศีลในรูปแบบของท่านบุญคาโรกุติส
อืม อ่า
มีพิธีการนมัสการกางเขนที่เราเตรียมไว้ให้นะครับส่งไปพร้อมกันกับไม้กางเขนรูปแม่พระแล้วก็พระธาตุท่านบุญด้วย
อืม ครับเท่าที่คุณพ่อประสานงานกับเยาวชนต่างๆหรือจิตาธิการในแต่ละสังฆมณฑลเนี่ยครับเขามีความตื่นเต้นกระตือรือร้นหรือมีอะไรการพยายามจะมีส่วนร่วมยังไงบ้างฮะ
คือถามว่ากระตือรือร้นไหมก็ต้องบอกว่ากระตือรือร้นมากนะครับ
อ๋อมากอืม
มากครับเพราะว่าเราทีแรกเนี่ยเราได้อย่างที่บอกครับเราได้แค่อาทิตย์เดียว เราก็จัดแค่ลงเท่าที่เราได้ครับมาถึงเราก็อาจจะแค่2หรือ3วันแค่นั้นแต่พอทุกคนรู้ว่ามาได้นานถึงเดือนครึ่งเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
ทุกสังฆมณฑลก็อยากจะมีส่วนร่วมนะครับอยากที่จะอัญเชิญไม้กางเขนรูปแม่พระแล้วก็พระธาตุนักบุญเนี่ยไปที่สังฆมณฑลตัวเองเหมือนกับเป็นการปลุก
อืม อืม
กระแสนะความเชื่อคริสตชน
ครับ
ครับต่อพระเยซูเจ้านะครับต่อการไถ่กู้ของพระเยซูเจ้าอีกครั้งหนึ่งให้กับบรรดาเยาวชน
ครับ แล้วก็เวลาที่มันไปเป็นหน่วยย่อยนะการมีส่วนร่วมก็คงจะมากขึ้นทีนี้เราลองดูปฏิทินนะครับพบว่าวันที่ 20 กันยายนเป็นวันเยาวชนเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเรามีกิจกรรมอะไรพิเศษไหมเพราะยังอยู่ในช่วงของการเดินทางของไม้กางเขนเหมือนกันนะโคราชนะโคราช
น่าจะอยู่ที่โคราชไหมครับใช่ครับโคราชเขามีกิจกรรมครับเขาเตรียมไว้แล้วนะครับว่าวันที่ 20 เนี่ยเป็นเยาวชนแห่งชาติของประเทศไทยเนาะ
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับทางโคราชเขาก็จะมีกิจกรรมของเขาเตรียมอยู่ทางนู้นแล้วนะครับ
อืมเราจะติดตามดูช่องทางการเดินทางของกางเขนนี้และกับ บรรดาเยาวชนได้ที่ไหน
คือก็มีเพจนะครับเพจของสภาเยาวชนเองนะครับรวมถึงแต่ละสังฆมณฑลเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มโปรโมทแล้วนะครับว่าสังฆมณฑลของตัวเองเนี่ย
อืม อ่า อืมอืม
จะมีแม่พระนะไม้กางเขนเยาวชนโลกแม่พระแห่งกรุงโรมแล้วก็พระธาตุธนบุญเนี่ยไปในช่วงเวลาไหนบ้างนะครับตอนนี้ก็แต่ละเพจของสังฆมณฑล
อืม
ตัวเองก็มีการเริ่มประชาสัมพันธ์แล้วนะครับ
ก็ทั้ง ครับก็เป็นการร่วมมือกันกับสื่อมวลชนในแต่ละสังฆมณฑลด้วยนะครับเอ๊ะคุณพ่อแล้วช่วงไหนที่จะเป็นไฮไลท์ที่สุดของการมาในครั้งนี้หรือว่าไฮไลท์ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใช่ครับ ในแต่ละสังฆมณฑล <laughs> ไฮไลท์ที่สุดก็คงจะเป็นค่ายผู้นำเยาวชนคาทอลิกระดับชาตินะครับ
อ่า เป็นไงครับพ่อลองเล่าหน่อย
ก็จะจัดในวันที่ 13 ถึง 17 ตุลาคมนะครับที่โรงเรียนหัวหินวิทยาลัยวัดนักบุญเทเรซาหัวหิน
อืม อืม
นะครับก็จะเป็นการจัดค่ายผู้นำเยาวชนนะครับที่นั่น
อืม จากทั่วประเทศ
จากทั่วประเทศนะครับก็เยาวชนคาทอลิกจากทั่วประเทศก็จะมารวมกัน
มีหัวข้ออะไรเป็นพิเศษไหม
หัวข้อของเราเนี่ยนะครับก็คือ Faith Roots Hope Moves with You I Am นะครับ
อืม
ก็คือโดยอย่างรากลึกนะครับแล้วก็ก้าวไปด้วยความหวัง แล้วก็มีพระเยซูเจ้าเนี่ยครับอยู่เคียงข้าง
อันนี้ตอบโจทย์งานเยาวชนโลกในอนาคตได้ไหมหรือว่าเป็นปีศักดิ์สิทธิ์ของเราเฉย
เป็น เหมือนกับตอบทิศทางงานอภิบาลมากกว่าครับ
ๆอืม
ทิศทางงานอภิบาลในประเทศไทยตอบซีนอดเนาะตอบซีนอดที่บอกว่าความเชื่อเนี่ยจะต้องหยั่งรากลงไปในพระเยซูเจ้า
อืม อ่า อืม
ครับแล้วก็ตอบในเรื่องของ ปีศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับแล้วก็ความหวังเนี่ยนะครับที่นำพาเราไป นะครับแล้วก็มีพระเยซูเจ้าอยู่จึงทำให้เราสามารถที่จะดำเนินการกิจการต่างๆได้โดยมี รากอยู่ในพระคริสตเจ้านะครับ
ครับเห็นในตารางแล้วพบว่าเริ่มที่สภาพระสังฆราชแล้วก็มาจบที่นี่ในวันที่
ครับ 18 10 17 18เนี่ยนะครับ 19นะครับช่วงนั้น
นะครับ ก็ประมาณวันที่ 20เนี่ยครับก็สภาประมุขก็จะส่งมอบไม้กางเขนต่อไปที่ประเทศอะไรนะฮะ
อินโดนีเซียครับ
อินโดนีเซียนะครับวิธีส่งต่อนี่มันยังไงอะเราต้องไปมอบหรือ
อ่า <laughs> คือเราเนี่ยก็ส่งเครื่องบินแหละครับ
ส่งผ่านทางเครื่องบินก็ประสานงานกัน
ใช่เพราะว่า ใช่ครับก่อนที่เรารับมาเนี่ยครับเรารับต้นมาจากติมอร์เลสเต
อ๋อ
ซึ่งติมอร์เลสเตเนี่ยก็ไม่ได้มี contact เรื่องกรมศุลกากรกับเรานะครับตอนนำเข้ามาก็ลำบากพอสมควร
โอ้ครับ
ครับเริ่มต้นเนี่ยจากกรุงโรมส่งมาที่เกาหลีเนี่ยนะครับก็มาเครื่องบินแต่ตอนนั้นเนี่ยไม้กางเขนถูกประเมินก่อนที่จะเข้าเกาหลีเนี่ย ประเมินมูลค่าของไม้กางเขนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
800,000 บาท ทำให้ภาษีสูงมาก
เข้ามาต้องจ่ายตังค์ด้วย
ใช่ต้องจ่ายภาษีครับเข้ามานะครับเป็นเหมือนกับเป็นของต้องสำแดงเนาะ
โอ้
แล้วก็มีการตรวจหลายอย่างนะครับ
อืม
หนึ่งในนั้นก็พอหลังจากเกาหลีรู้ปัญหานี้ครับว่าโอ้ราคาไม้กางเขน 800,000นี่ <laughs> สูงมาก
ไม่ธรรมดา ทำ <laughs> ขออนุญาตทำที่เกาหลีเลยเดี๋ยว
ใช่ครับเขาก็เลยเริ่มประเมินราคาใหม่เพื่อให้ถูกลงนะครับให้ถูกลงเพื่อ
อืมอืม อ๋อก็มีวิธีจัดการใหม่
จัดการก็เลยประเมินราคาใหม่ก็เหลืออยู่ที่ 25,000 บาทประมาณ
200อ๋อ
1,000 ยูโรเนี่ยครับ
อืม ครับอ๋อ
ลดลงมานิดหนึ่ง 1,000 US นะครับลดลงมาเพื่อทำให้แต่ละประเทศเนี่ยง่ายขึ้น
อืมอืม อืมอืม
เพราะไม่งั้นเราจะต้องมีการเสียภาษีที่กรมศุลกากรนะแต่เขาผ่านอินเดียเนี่ยผ่านฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ต้องเสียเพราะเป็นประเทศคาทอลิกก็เอาเข้าได้เลย
ครับ อืมอืม
แต่พอมาไทยเนี่ยไม่ใช่ผ่านแค่กรมศุลนะครับ แต่ว่าต้องผ่าน
หลายหลายขั้นตอนเหมือนกัน
ป่าไม้ด้วยเพราะเป็นไม้
เป็นไม้
ใช่ครับต้องผ่า
โอ้
นตรงนี้ด้วยตรวจสอบว่ามีแมลงจากต่างถิ่นเข้ามาไหมก็มีกระบวนการพอสมควร
โอ้ คือเอาเข้ามาก็ไม่ง่ายนะครับ
ใช่ครับแล้วเวลาเราส่งต่อก็ต้องเพราะเราไม่มี การส่งต่อตอนที่เขาจะส่งมาเราเนี่ย
อืม
จากติมอร์เลสเตมาที่เราเนี่ย เราไม่เคยมีความสัมพันธ์ในด้านของการส่งสินค้าถึงกัน
อื
ก็ต้องทำเรื่องการติดต่อแต่ก็มีผู้ช่วยนะครับที่เป็นคาทอลิกเรานั่นแหละครับที่อยู่ในกรมศุลก็พยายามช่วยเราประสานนะครับ
ม ก็ไม่ง่าย อืม ครับ
ทำ
เส้นทางที่ยากลำบากแบบนี้คุณพ่อคาดหวังอะไรกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่ กันยาจนถึงตุลาที่ การจาริกของกางเขนแม่พระแล้วก็บุญญาราศีเนี่ยที่จะไปกับเยาวชนแล้วก็ เราก็ให้สมุดเข้าไปร่วมได้เนาะอืมอืม
ได้ครับได้คือสนับสนุนเลยนะครับ
ถ้า
ประชาสัมพันธ์แล้วก็สนับสนุนให้คริสตชนทุกคนนะหรือไม่ใช่คริสตชนก็ได้ใครที่ ต้องการนะครับนมัสการจาริกนะครับเดินทางมาจากที่ไหนเพื่อจะมาหาไม้กางเขนอันเนี้ย
ถ้าพูดถึงการตลาดนะมีให้เลือกทั้งกางเขนทั้งแม่พระทั้งบุญญาราศีเลยนะแบบโหมาครบสุดคุณพ่อคาดหวังอะไรจากกิจกรรมเนี่ย
ใช่ครับ คือสิ่งที่เราหวังมากที่สุดนะครับผมหวังในเรื่องของ faith roots คือความเชื่อที่หยั่งรากลงไป
อืม อืม
ทำให้เขารู้สึกว่า ฐานชีวิตของเขาเนี่ยมันห่างไม่ไปไม่ได้ห่างจากพระเยซูเจ้า
อืมอืม
พระเยซูเจ้าเป็นความรอดเป็นบุคคลที่ทำให้เขาเป็นที่พึ่งของเขาครับ
อื
ในทุกๆกิจการในชีวิตของเขา
ม
นะเพราะว่าความเชื่อใน
ครับ
พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพนี่แหละ
อืม
เราจึงเห็นว่ากางเขนเยาวชนเนี่ยเป็นกางเขนว่างนะไม่มีองค์พระเยซู
อื
เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าพระเยซูเจ้าผู้เป็นความหวังของการกลับคืนชีพเนี่ย
ม
ไม้กางเขนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการไถ่ให้รอดพ้น เราได้รับการไถ่แล้วและบัดนี้พระเยซูเจ้าก็ชนะแล้ว พระองค์ก็กลับคืนชีพไปแล้วมีคนตั้งคำถามนะว่าทำไมกางเขนยังชนไม่มีพระเยซู
อ่า ทำไมไม่มี อ๋อ ก็ไปนึกถึงอย่างอื่นอีก
ใช่ครับ
ก็นี่อันนี้ก็คือคำอธิบายนะครับคุณพ่อครับแล้วทางฝั่งของเกาหลีเนี่ยเขาต้องส่งคนมาดูมามีส่วนร่วมมาใดๆไหมเขาติดตามทางไหนไหมหรือยังไง
ตอนนี้นะครับที่เขาจะลงมานะครับที่จะลงมาก็คือในช่วงของค่ายผู้นำเยาวชนระดับชาติ
อืม อ๋อเขาจะมาร่วม
ใช่ครับเขาจะส่งทีมของเขามานะครับประมาณ5คน 4-5 คน
อืม
จะมาอยู่ตลอดช่วงค่ายผู้นำเยาวชนครับ
อืมอืมอืม
ในช่วงเวลานั้น
ครับอ่ะ คุณพ่อเชิญชวนหน่อย ในโอกาสที่มีไม้กางเขนนะครับขอใช้คำให้ถูกต้องไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์นะครับจากกรุงโรมมีที่มาที่ไปเนิ่นนานทีเดียวนะครับแล้วก็รูปแม่พระด้วยรวมทั้งพระธาตุของบุญญาราศีซึ่งก็จะเป็นนักบุญในไม่ช้านี้แล้วนะครับรายการเราออกก็คงเป็นนักบุญไปแล้วคาร์โล
ครับ
อากุสติสนะครับนักบุญที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น นักบุญร่วมสมัยเนี่ยครับคุณพ่อเชิญชวนนะครับบรรดาคริสตชนหรือเยาวชนนะครับให้มาร่วมกิจกรรมนี้กันครับ
ครับผมก็ในช่วงเวลาปีศักดิ์สิทธิ์นี้นะก็ใกล้ใกล้แล้วเนาะใกล้จะปิดปีศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ
อีกไม่กี่เดือนครับ
ไม่กี่เดือนแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะเพราะว่ากางเขนเยาวชนพร้อมกับรูปแม่พระแห่งกรุงโรมเนี่ย
อือฮึ
ไปมาทั่วโลกแล้ว
อ่า
นะครับไปมาทั่วโลกนะครับไปมาทั่วทุกทวีปแล้วนะครับ
อืม
และบัดนี้เนี่ยถ้าเราปกติ เราไม่มีสิทธิ์ได้นะครับเพราะเราไม่ได้เป็นเจ้าภาพการจัดเยาวชนโลก
อืม อ่า
แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสพิเศษที่ทางเกาหลีเนี่ยเขาอนุญาตให้มาถึงเรานะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะสำหรับเราคริสตชนไทยนะครับที่เราจะมีทั้งไม้กางเขนของ
ที่ศักดิ์สิทธิ์อืม
เยาวชนโลกนะครับไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ของเยาวชนโลกมีรูปแม่พระแห่งกรุงโรมนะครับแล้วก็มีพระธาตุของบุญยราศีคาโรกุติสเนี่ยไปถึงพี่น้องในแต่ละสังฆมณฑลก็พยายามให้ใกล้ที่สุดนะครับให้สามารถที่จะ เข้าได้ใกล้ที่สุดเพราะว่าเราที่ไปเยาวชนโลกเนี่ยผมมีโอกาสไปงานเยาวชนโลกมา2หน
อืม ครับ
เราไม่มีสิทธิ์เข้าใกล้เลยนะครับเห็นก็เป็น100-200 เมตร <laughs> แต่ครั้งนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าไปสัมผัสเข้าไปนมัสการสวดภาวนาแบบใกล้ชิดได้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีก็เชิญชวนครับเชิญชวนพี่น้องคริสตชนทุกคนนะครับที่มีโอกาสหรืออยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับก็ใช้โอกาสดีอันนี้เพื่อเราจะได้มองเห็นถึงความรัก
อ่าอ่าใช่
ความเมตตานะครับของพระคริสตเจ้าที่มีต่อเราคริสตชนไทยด้วยนะครับ
ครับแผนกเยาวชนในสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับได้พยายามที่จะออกแรงแล้วนะครับวันนี้ก็มาเชิญชวนแล้วก็มาบอกเล่าเรื่องราวของกิจกรรมที่น่าสนใจในช่วงปลายๆของในปีศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับอย่างที่คุณพ่อบอกนะครับกางเขนตอนนี้มาหาเราถึงบ้านแล้วนะครับออกไปนมัสการแล้วก็อย่างรากลึกในความเชื่อวันนี้ขอบคุณคุณพ่อดลทิศักดิ์ ฉัตรบรรยงนะครับขอบคุณนะครับคุณพ่อแล้วก็หวังว่า Power of Love ครับพลังรักจะสร้างพลังให้กับพวกเราทุกๆคนเพราะพลังรักนั้นมาจากพระเป็นเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นท่อธารแห่งความรักนั้นนะครับสัปดาห์นี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับในหัวข้อหรือในประเด็นต่างๆที่น่าสนใจเช่นเคยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ